Welcome to Mister Sue Walker on the Mix.
ลูกยาวๆ ใหญ่ๆ กินแล้ว จุกถึงตับไตไส้พุง อามาวินกล้วยไม่จอ
หวีจักบาท
วีละร้อยค่ะร้อยเดียว
ร้อยเดียวขาดตัว
ร้อยเดียว
ใครอยากซื้อก็มาซื้อเด้อบักกล้วยจ้า
โอ้ย
บักกล้วยยาวคือคนเลยบักกล้วยอันค่ะเขาเอิ้นอย่างนะบักกล้วยหอมยาย บอก กล้วยหอม ทั้ง
โอ้ยเอาไปส่งเขาแล้วเหมาแล้วเหมาแล้ว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ยาวเหมือนคนขาย มาน่ะแม่ป้าสิซื้อกับบ่เอาแบบนี้บ่ขายให้สิเจ้า
ไม่ใช่ เขาเมาแล้ว
ป้าขี้ที่บักกล้วยแบบนี้
กินมาอ้างซื่อๆ
เออ
กินมาอ้าง
เราบ่ขายแบบนี้สิซื้อก็ได้ โพดแล้วพ่อค้านี่ก็ได้
เมาแล้วเมาแล้ว
ไม่ต้องเลยมาจะเอาหวีน้องมีนามัก มีนาอยากกิน ป้าพ่อค้าขี้ที่ฮอตขายกล้วยสิเจ้าเอ้ย
บอกหาย เอามาวินนะ
ป้ากล้วย
อยู่คนเดียวผมมาวิน
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะกล้วยหอมทองนะคะ
มาวินอยู่คนเดียว
มาเด้อมาซื้อหวีหวีละหนึ่งร้อยบาทขาดตัวค่ะห้ามต่อห้าม ลดนะคะเพราะว่าลดแล้ว